ครับก็สำบายดีครับมีรักแฟนรายการที่เคารพสู่สู่สุขคนครับพี่น้องมื้อนี้ผู้การนวลน้ำมนต์คนบ้านไผ่ครับหนุ่มบ้านไผ่คนโกคนโซ่ผู้หายไงนั่นละ <laughs> หนุ่มใหญ่ในตาสีเหล็กมีสินพอประมาณครับพี่น้องเอามื้อนี้ก็มาพบมาพอกันคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องกะ มาตอนนี้เอาดินใส่ในกระถางเรียบร้อยแล้วครับอืมเอาใส่ในกระถางเรียบร้อยแล้วเหลือตั้งแต่ทำการปลูกครับผม <laughs> หลังจากที่เฮา ไปส่งนักเรียนแล้วเรียบร้อยครับกับครูนั่นล่ะวะเป็นผู้ไปส่งก็ได้ <laughs> บ่แม่นเจ้าของดอก <laughs> เอ้า กะ มาคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องอืม มาเพื่อเพื่อที่สิให้พี่น้องได้ฮู้ได้ทราบนำกันว่าเออ อ่าชีวิตวัยหลังเกษียณนี่เป็นจั่งใดน้อป่านนี้น้อว่าสิว่าเด้ <laughs> เอาก็คือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องคือเก่าเหมือนเดิมครับอืม แล้วก็ไปขนดินพุ่นละอืมขนดินอยู่กองพุ่นละมา ขนดินอยู่กองมาใส่มาใส่ไอ้กระถาง กระถาง ดอกไม้ครับผมกระถางมื้อนี้ละกระถางมื้อนี้ละอืมที่เฮาไปทำมาก็ได้กระถางกระถางและกระถางใส่แบบนี้แหละครับพี่น้อง ครับผมกะโอเคครับกะ ถือว่า ก็ถือว่าเป็นปกติธรรมดาครับพี่น้องเป็นปกติธรรมดาในการที่ที่เอา อ่าต้นไม้ต้นไหลมาเพื่อที่ที่ อ่ามาปลูกครับพี่น้องมาปลูกให้มัน ดูดีอีกหน่อยครับพี่น้องให้มันดูดีอีกหน่อย ก็โอเคอยู่ครับพี่น้องโอเคอยู่ครับผม ครับก็ เพิ่นว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว มีที่ไหนว้า เฮ้ยโอ้ยทำดีมันก็ได้ดีแล้วล่ะอืมทำชั่วได้ดีมีที่ไหน <laughs> เอาเออมันก็มีมีข้อคิดมีก็มีหลายอย่างครับพี่น้องเกี่ยวกับการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ก็ มีมีมีหลายแนวครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็สิเป็นการเอา เอาไอ้ ต้นไม้ครับพี่น้องเอาต้นเอาต้นไอ้ มะเขือมะเขือมาปลูกครับต้นมะเขือ นี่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  ก็มี มีอยู่หลายต้นอยู่ครับพี่น้องในการที่สิเอาเอาขึ้นมาครับพี่น้องอืมจังสิจังต้นแบบนี้แหละครับพี่น้องต้นแบบนี้ก็เอาไปใส่ในกระถางอืมเอาใส่ในกระถางไว้ แล้วก็ต้นแบบนี้ก็ใส่ในกระถางใส่ในกระถางไว้ก็ให้มันดูดีจักหน่อยครับพี่น้องอืม หรือบ่ซั่นก็สิไปเอาพูน อืมไปเอาหมู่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 ที่อยู่ในกระถางปลูกไว้แล้วครับพี่น้องปลูกไว้แล้วแต่ว่ามันหั้ง อ่า มันใกล้หัวเกินไปครับพี่น้องก็เลยว่าสิเอาออกมาให้มันอยู่กึ่งกลางพี่ซั่นดอกว่าอืม หรือบ่ซั่นก็เอาหมู่ที่เอาหมู่ที่ปลูกไว้อยู่ตอนนี้ครับปลูกปลูกไว้อยู่ตอนนี้มาเพื่อที่ที่อ่ามาใส่กระถางให้มัน ดูดีจักหน่อยครับให้มันดูดีจักหน่อย ก็เพื่อว่า <coughs> อ่าเพื่อว่า อ่ามัน มันสิเก็บกินง่ายครับเก็บกินง่ายแล้วก็ ต้นก็สิใหญ่อวบเพื่อที่สิให้มัน เจริญเติบโต ด้วย ด้วยดีครับพี่น้องอืมด้วยดีครับผม ครับก็อืมเอาอันนี้ก็ที่เป็นต้น ผักแค่ครับต้นผักแค่ ก็สิเอาไปปลูกตัวเอาไปปลูกตัวนี้อืม เอาไปปลูกตัว ครับผมเอาไปปลูกอืม เอาไปปลูกต้นแค่ให้ปลูกไว้หลายๆครับพี่น้อง เพื่อ เพื่อพี่น้องเฮาสิได้อยู่ได้กินนำกันซั่นดอกว่าอืมอันผู้ใดบ่มีก็มาเอาเด้อต้นแค่ <laughs> มาเอาเด้อต้นแค่กับหนุ่มบ้านไผ่คนโกนี่ล่ะ <laughs> อันอันผู้ใดผู้ใดบ่ทันมีอันมักอันมักถั่วก็มาเอาเด้ออยู่ต้นมักถั่ว <laughs> เอาเอาก็ขอบคุณขอบคุณสุขุสุคนครับพี่น้องเออคันว่าสิเฮ็ดอัน เอ่อ คันถ้าสิไปเอามะเขือมาปลูกตอนนี้ก็ย้านมันโดนครับพี่น้องอืมย้านย้านมันโดน ก็สิเอาเป็นคลิปเป็นคลิปไปพี่น้องอืมเป็นคลิปเป็นคลิปไป คันถ้ามันโดนแล้วมันสิโอ้ย อ่า ลำบากเด้อืม ลำบากในการเบิ่ง <laughs> ลำบากในการเบิ่ง <laughs> เอาก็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 ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับอืม อ่า อิหยังล่ะเนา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 ะโอ้ยจำจำบ่ได้ครับพี่น้องจำบ่ได้อืม ทำ ทำจงทำดี จงทำดี จงทำดีแล้วคุณก็ จะได้ดีเงี้ย <laughs> เอาเอาเอาโอเคครับพี่น้องเอาก็ฝากได้เด้อฝากไอ้กด Subscribe กดอ่ากดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ กดแชร์ให้ผมนำแน่ครับพี่น้องอืมอ่าหนุ่มบ้านไผ่ครับหนุ่มบ้านไผ่ครับครับกะขอบคุณหลายๆครับพี่น้องกะขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญครับอืมกะมื้อนี้ก็บ่ได้มีอ่า อิหยังต่างๆแหละครับพี่น้องบ่มีอิหยังต่างๆอืมบ่มีบ่มีไอ้อ่าการโฆษณาประชาสัมพันธ์เนื่องจากว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ติดต่อมา <laughs> เอากะคันเพิ่นติดต่อมาแล้วก็สิโอเคครับก็สิโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รู้ได้ทราบนำกันครับว่าหม้องหั้นมีหยังแหน่หม้องนี้มีหยังแหน่ครับผมก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ